สวัสดีครับเราจะมารีวิวไอ้เครื่องนี่ตัดมือสดๆร้อนๆเลย เจอกับตัวคลิปก่อนนั่นน่ะ ปัญหาคือว่าไอ้เครื่องเป็นเครื่องไอ้ ตัดหญ้าแม่นบ่ มันมีข้อบกพร่องจั่งใดหนึ่งมันสั้นไป มันสั้น เวลาใส่ถุงมือนี่ เห็นบ่นี่มันตัดเลือดตัดมือขาดเลือดมันติดอยู่เมื่อวาน ยัดหญ้าไป ถุงมือมันจะดึงไปกับหญ้า เนี่ย มันตัดมือขาดไปสามอันสามเล็บ3 นิ้วเมื่อวานนี่ ระยะรูกับนี่ว่ามันสั้นไป มันสั้นไป ดึงมือขาดไป3 นิ้ว ได้ยินแต่เสียงเลยได้ยินแต่เสียงว่าตกใจเลยเมื่อวานนะ ฟังถ่ายคลิปเบิ่งเพิ่นตัดอยู่ หนึ่งอันนี้สั้นไปอันตราย สองไม่สะพาน สายพานนี่มีโอกาส ดึงเสื้อ ดึงเสื้อขาด ดึงเสื้ออะไรสักอย่างที่ปั่นเข้าไปนี่เวลามันจะตัดเครื่องนี่อันตรายแรง จำเป็นก็อย่าไปซื้อเด้อครับ เครื่องรุ่นแบบนี้อันตรายตัดนิ้ว พี่สาวผมละขาด พี่ผมละขาด3 นิ้วมาละเมื่อวานนี่ เอาเรื่องนี้ฟังในเสียงเบิ่งอันนี้ก็อันตรายเคยทักแหละ อันตรายมีโอกาสจะดึงเสื้อเข้าไป แต่เจอเครื่องตัดหญ้าแบบนี้อย่าเป็นอย่า คันบ่จำเป็นอีหลีก็อย่าไปซื้อคันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเด้อ ขาดไป3 นิ้วล่ะ มันสั้นไป สั้น มือมีโอกาส
นี่
มีโอกาสถึก
มันสิเก็บมันมาจากนี่มันนี่มันสิดับเครื่องมันเอามือมา
มันเป็นจั่งใด
มาดับเครื่องบ่มือออกนะ
มัน
ของเผลอ
เผลอแม่นบ่
เออ
เผลอ หนึ่งเผลอ ดับเครื่อง มันก็ดึงเข้าไปนี่จะดึงเข้าไปนี่ แล้วก็ดึงมือเข้าไปตัด
นี่มันแย่งกันสิเลย
อันตรายแฮง ให้คันคนที่ซื้อไปแล้วก็ต่อยาวๆขึ้นมาอีกครับต่อเชื่อม เชื่อมเชื่อมเชื่อมต่อขึ้นมานี่ เชื่อมต่อขึ้นมา เชื่อมต่อให้มันยาวๆให้กว้างให้ปากมันยาวๆขึ้นมาอีกนิดนึง ไปเลือกความอันตรายของมันดูคลิปก่อนเด้อถ่ายไปอยู่ที่แรกก็ถ่ายไปอยู่ บ่ได้ถ่ายบ่เห็นตอนที่ว่ามันตัดขาด มันสั้นไปยาวๆยาวๆอีกคันยาวมันเฮาก็ปล่อยเข้าไปเลยปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปเลยนะปล่อยหญ้าเข้าไป คันไผมีแล้วก็ไปโม่ใหม่เด้อเชื่อมเชื่อมให้มันยาวๆขึ้นมาเป็นจั่งซี้ ยาวๆมาจั่งซี้แล้วก็ค่อยยัดเข้าไปนะคันแบบนี้มีโอกาส มือเจ้าถุงมือเจ้านี่ล่ะ สิพาขาด อันตราย คันมีแล้วก็เปลี่ยน ไปเชื่อมมาใหม่ เชื่อมมันยาวขึ้น นิดนึง ลองฟังเสียงมันอันตรายแฮง ขาดเลือดสาดเลย ขาดไป3 นิ้ว